สามข้อควรระวังที่ช่วยให้กิจการของคุณไม่เจอภาษีย้อนหลังนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรที่อาจจะสร้างปัญหาทำให้กิจการของคุณเจอภาษีย้อนหลังได้เรามาฟังกันค่ะ ข้อหนึ่งถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าภาษีเป็นเรื่องยากวุ่นวาย ขอฝากกล่องดวงใจไว้ที่สำนักงานบัญชีหรือคนทำบัญชีเท่านั้น โดยที่เรามีหน้าที่แค่เซ็นชื่อจ่ายตังค์เซ็นชื่อจ่ายตังค์เซ็นชื่อจ่ายตังค์แบบนี้นะคะ หลายๆรายที่อาจารย์เจอนะ มันก็จะมีปัญหาค่ะ บางครั้งด้วยความที่ว่าสิ่งที่เขาทำอะค่ะ ถ้าเราโชคดีเจอสำนักงานบัญชีที่ดีอะค่ะ ซึ่งมันก็มีอยู่เยอะแยะมากเลยนะคะ ที่เป็นสำนักงานบัญชีที่ดี แต่บางครั้งก็ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีอย่างนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราที่เป็นเจ้าของนะจำเป็นจะต้องมีความรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณเซ็นไปอะมันเป็นยังไงบ้างไงเพราะว่าเวลาที่เราไม่รู้อะค่ะ มันอาจจะสร้างปัญหาทีหลังได้ ง่ายๆนะ สมมติวันนี้คุณเองอะมีเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการในงบดุลของคุณนะคะอยู่เยอะมาก เพราะว่ามันจะสะสมสะสมสะสมทุกปีโดยที่เจ้าของไม่รู้เรื่อง คือเวลานักธุรกิจมาเป็น private consult มา วี ไอ พี Group Coaching อะค่ะ เวลาที่มาดูงบดุลละเฮ้ยคุณรู้ไหมเนี่ยว่ากิจการคุณมีอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหตุให้สรรพากรนะคะ มาสามารถประเมินเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้ยืมกรรมการตรงนี้ค่ะ มันทำให้กิจการต้องเสียภาษีสองเด้งนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องระวัง เพราะหลาย ๆ กิจการมันสะสมทุกปีทุกปีทุกปีบางบริษัทมหาอาจารย์นะคะ มีเป็นหลัก หนึ่งร้อย ล้านก็มีค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง ข้อสองนะคะ บางครั้งอะค่ะสต็อกสินค้าของคุณนะคะ กับความเป็นจริงมันไม่ตรงกัน เพราะว่าค่ะเจ้าของเองค่ะอาจจะมีการขายสินค้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจำนวนเงินจริงๆอ่ะมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในกิจการ และเวลาที่สรรพากรมาตรวจสอบอะค่ะมานับสินค้าปุ๊บปรากฏว่าอ้าวสต็อกหายไปไหน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่คุณก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ ข้อ สาม หลายๆกิจการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วปรากฏว่าไม่มีเรื่องของบิลใบกำกับภาษีซื้อที่จะนำมาเครดิตกับทางกรมสรรพากร คุณอาจจะได้รับคำแนะนำว่าเฮ้ยไม่มีบิลไม่เป็นไร แต่เรามีใบกำกับภาษีให้คุณนะจ๊ะ คุณสามารถใช้ใบกำกับภาษีนั้นไปขอเรื่องของภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากรได้ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงมากเลยค่ะ เพราะคุณต้องไม่ลืมนะหนึ่งบิลใบกำกับภาษีที่คุณนำมาใช้กับทางกรมสรรพากร ถ้ามันเป็นเรื่องของใบกำกับภาษีปลอม อาจจะเจอเรื่องของเบี้ยปรับไม่พอนะ และอาจจะเป็นเรื่องของคดีอาญาเรื่องคุกเรื่องตารางด้วยหนึ่งบิลใบกำกับภาษีปลอมที่นำมาใช้ค่ะอาจจะเจอการจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนถึง เจ็ด ปีได้ นี่ก็คือสามสาเหตุนะคะ ที่ทำให้นักธุรกิจหลายๆคนนะคะ เจอเช็คบิลย้อนหลังนะคะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรก็สามารถติดตามได้ที่ แอท ไซน์ taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ